สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงสำนวนหรือวลีในภาษาจีนที่มีความหมายว่าทุกอย่างเนี่ยมีค่ามีราคาหรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า everything comes with a price นั่นเองค่ะแอนก็ขอขอบคุณน้องมีมี่ด้วยนะคะที่ถามสำนวนนี้มาค่ะในภาษาจีนนะคะจะมีวลีหนึ่งนะคะก็คือ有代价คำว่า有ใช่ไหมคะจะแปลว่ามีค่ะส่วนคำว่า代价จะแปลว่าราคา price หรือว่า cost ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าทุกอย่างเนี่ยก็มีราคาของมันแล้วก็ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆใช่ไหมคะเหมือนสำนวนในภาษาอังกฤษที่จะพูดว่า everything comes with a price there is no free lunch ก็จะหมายความว่าทุกอย่างมีราคาแล้วก็ไม่มีข้าวมื้อไหนที่ได้มาฟรีใช่ไหมคะในภาษาจีนเนี่ยเราก็จะพูดว่า凡事都有代价天下没有免费的午餐凡事都有代价天下没有免费的午餐ก็จะหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยมีราคาของมันแล้วก็ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนั่นเองค่ะประโยคที่ว่า凡事都有代价ก็จะหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยก็มีราคาของมันนั่นเองค่ะหรือถ้าเราเนี่ยไม่อยากจะพูดประโยคนี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะพูดว่า一切都有代价一切都有代价ก็จะแปลเหมือนกันค่ะก็คือทุกอย่างเนี่ยมีราคาของมันนั่นเองค่ะในภาษาจีนนะคะนอกเหนือจากวลีที่ว่า有代价ก็คือมีราคาใช่ไหมคะก็ยังมีอีกวลีหนึ่งนะคะที่จะมีความหมายคล้ายๆกับวลี有代价ค่ะก็คือ付出代价付出代价ก็จะแปลว่าทุกอย่างเนี่ยมีราคาหรือว่ามีเหมือนกับว่าค่าชดเชยชดใช้ที่ต้องจ่ายนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่นว่าถ้าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าเขาเนี่ยจะต้องชดใช้หรือว่าชดเชยในสิ่งที่เขาได้ทำไปนะคะแอนก็อาจจะพูดว่า他会为他的所作所为付出代价的他会为他的所作所为付出代价的ก็จะหมายความว่าเขาเนี่ยจะต้องชดใช้หรือชดเชยในสิ่งที่เขาได้ทำนั่นเองค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าทุกความสำเร็จเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างใช่ไหมคะในภาษาจีนเนี่ยแอนก็จะพูดว่า做任何事情都要付出代价做任何事情都要付出代价ก็จะหมายความว่าแอนเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเราเนี่ยไม่ได้แลกกับอะไรมานั่นเองค่ะสรุปง่ายๆนะคะวลีนี้付出代价ก็จะแปลว่าเราเนี่ยจะต้อง pay the price หรือว่ามีการใช้จ่ายหรือว่าแลกกับอะไรมานั่นเองค่ะสรุปง่ายๆนะคะในภาษาจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าทุกอย่างเนี่ยมีค่ามีราคาใช่ไหมคะเราก็อาจจะใช้วลีที่ว่า有代价有代价หรือถ้าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า付出代价付出代价ก็จะแปลว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายหรือว่าแลกอะไรมานั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าใจวิธีใช้มากขึ้นเนี่ยก็เข้าไปดูได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เสียชื่อเจียน Bye.